จริงๆคุณครูก็จบ จากโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ ที่จังหวัด ยโสธรพ่อแม่ก็ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา แต่พอดี โชคดีอย่างหนึ่งคือคุณแม่ครับคุณพ่อนี่ เล็งเห็นในเรื่องของการศึกษาก็เลยส่งครูมาเรียนต่อที่จังหวัดอุดรธานี นะครับให้คุณยายเป็นคนส่งเสียนะครับเนื่องจากสภาพครอบครัวมีฐานะ ค่อนข้างที่จะยากจนนะครับ ก็ เรียนจบม.6 ที่จังหวัดอุดรธานีก็ไปต่อในระดับมหาวิทยาลัย นะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับใน สาขา ในคณะศึกษาศาสตร์สาขาการสอนนะครับมัธยมศึกษาและเอกฟิสิกส์คณิตศาสตร์นะครับ และหลังจากนั้นจบมาก็มีโอกาสได้ เรียนต่อในเรื่องของการบริหารการศึกษานะครับที่ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นคุณครูนะครับแต่ว่า เรา ได้รับการปลูกฝังทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่เคยพูดให้ฟังว่าอยากให้ลูกเต้ารับราชการ นะครับประกอบกับเราก็ไม่มีความเข้าใจมากน้อยเท่าไหร่หรอกเราคิดว่ารับราชการแล้วเป็นอาชีพที่มั่นคงจะได้ดูแลพ่อแม่ได้แล้วก็ตามที่ท่านมุ่งหวังไว้นะครับที่ท่านส่งเสียให้เราได้เรียนได้ศึกษา แม่แบบคุณครูในดวงใจเนี่ยเป็น เดิมทีนี่เป็นคุณครูที่สอนเอกพละศึกษา นะครับท่านสอนพละศึกษาด้วยแล้วก็เป็นสมัยครูเรียนเนี่ยเป็นนักเรียนโรงเรียนให้โอกาสเนี่ยครูจะไม่ครบชั้น แต่ก็โชคดีอย่างหนึ่งที่ ได้เห็นคุณครูพละศึกษาในท่านสอนแล้วท่านมาสอนคณิตศาสตร์ด้วยก็เลยทำให้เราเห็นว่าคุณครูนี่ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่ ตัวเองก็ไม่ได้จบเอกคณิตศาสตร์มาโดยตรงแต่ก็อยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหามีความรู้ความเข้าใจนะครับก็เลยทำให้ครูยึดและเห็นคุณครูท่านนั้นเป็นต้นแบบว่าจริงๆเราเป็นครูเราไม่ได้หมายความว่าเราจบเอก อย่างใดอย่างหนึ่งมาแล้วจะสอนอย่างเดียวครูคือทุกอย่างของลูกศิษย์อยู่แล้ว นะครับ ปัจจัยที่ทำให้ครูคิดว่าประสบความสำเร็จนะครูคิดว่าครูเป็นคนที่แสวงหาโอกาส นะครับแล้วก็เมื่อมีโอกาสก็ทำโอกาสนั้นให้ดีที่สุด นะครับถึงแม้ว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เราอาจจะไม่สมบูรณ์แบบหรือผลงานสิ่งที่เราทำอาจจะไม่ดีก็ถือว่าเอาตัวนั้นมาปรับปรุงแต่เป็นคนที่จะไม่ละทิ้งโอกาสและพยายามแสวงหาโอกาสตลอดเวลา ครูเชื่อมั่นว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามักจะมีอะไรดีๆนะสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเขานะครับตัวครูเองก็จะพยายามเข้าหานะครับในบุคคลเหล่านั้นได้มีโอกาสได้พูดคุยได้ช่วยงานได้ ขอโอกาสเข้าไปเรียนรู้จากบุคคลที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะครูเชื่อมั่นว่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเราอยู่ใกล้คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยสักวันหนึ่งเราก็จะมีความสำเร็จอย่างที่คนเหล่านั้นเขาได้ปฏิบัติมาครับธรรมดาครับเด็กที่อยู่ในห้องเรียนเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบหลายลักษณะนะครับทั้งคนที่มีความพร้อมความไม่พร้อมที่จะเรียนที่อะไรแต่เราเป็นครูสิ่งแรกที่ครูทุกคนต้องมีคือต้องเป็นผู้ฟังที่ดี นะพร้อมที่จะรับฟังเด็กเขาคุยอะไรกันเขามีข้อมูลอะไรนะครับถ้าเมื่อ เราได้เห็นสิ่งเหล่านั้นแล้วเราก็พยายามเข้าเอาดึงสิ่งที่เขาคุยหรือสิ่งที่เขาสนใจน่ะมานำเข้าสู่บทเรียนให้ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาเรื่องเกมเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ครูควรจะเป็น พระเอกในชั้นเรียนนะครับ หลักการในการดำเนินชีวิตจริงๆมันก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ตัว สิ่งที่ครูยึดติดมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็คือ ถึงเราจะไม่ใช่คนเก่งแต่เราก็อย่าดูถูกตัวเองนะครับเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง นะครับไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่คนอื่นจะดูถูกอย่างไรคนอื่นจะว่าเราอย่างไรเราจะเรียนไม่เก่งหรือเราจะยังไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นส่วนของคนอื่นที่เขามองเราแต่ตัวเรานั้นเราควรจะ มีความมั่นใจแล้วก็ให้โอกาสตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองพูดง่ายๆคืออย่าดูถูกตัวเองครับ อาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับอาชีพครูเป็นอาชีพที่ ยิ่งใหญ่ เพราะครูเปรียบเสมือนวิศวกรที่สร้างมนุษย์ นะครับมนุษย์ก็จะเป็นพลังงานเป็นตัวจักรขับเคลื่อนในการสร้างสังคมสร้างประเทศชาติ ดังนั้นคนที่จะมาเป็นครูเนี่ยให้พึงระลึกไว้เลยว่าเป็นอาชีพที่มีความสำคัญมากนะครับท่านใดที่ได้มีโอกาสมาสัมผัสในความเป็นครูท่านจะรู้ได้ทันทีว่าท่านได้ทั้งบุญกุศลท่านได้ทั้ง ลูกศิษย์ลูกหาท่านได้ทั้งในส่วนที่จะช่วยสร้างประเทศชาติสร้างบุคลากรให้มีความสามารถก็เชิญชวนบุคคลที่สนใจนะครับว่าท่านใดที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องนี้นะครับก็คิดไม่ผิดที่จะมาเป็นครูแต่เมื่อไปเป็นครูแล้วก็ควรจะปฏิบัติตัวให้เป็นครูที่ดี ของลูกศิษย์นะครับดังเสมือนที่ท่านอยากจะมีครูแบบไหนในดวงใจ เมื่อท่านมาเป็นครูแล้วท่านก็พยายามทำตัวแบบนั้นให้ได้ดังที่ท่านอยากจะมีเมื่อสมัยท่านเป็นเด็ก สถาบันที่ผลิตครูก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่มีความสำคัญนะเพราะว่าครูเปรียบเสมือนแม่พิมพ์ แต่แม่พิมพ์จะดีไม่ดีนั้นอยู่ที่ตัวสถาบันนะครับ แต่ทุกวันนี้นะตัวครูเองก็เชื่อมั่นว่าทุกสถาบันล้วนแล้วแต่ มีความสามารถในการผลิตบุคลากร เพราะจะเห็นว่า หลายๆคนครับแม้กระทั่งบางคนไม่ได้จบครูมา ท้ายที่สุดแล้วเมื่อมาเห็นในอาชีพครูศรัทธาและเกิด ความเชื่อมั่นที่อยากจะมาเป็นครู ก็ต้องมาเข้ามาศึกษาเล่าเรียนเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นสถาบันนะครับมีอยู่2อย่างที่อยากจะฝากก็คืออยากจะให้ท่านนะครับพัฒนา ในเรื่องของ upskill แล้วก็ reskill ให้กับคุณครูที่เข้าไปอยู่ในบริบท ที่อยากจะเป็นคุณครูนะครับที่ไปศึกษาในสถาบันของท่าน รวมถึงตัวบุคลากรในสถาบันของท่านเองก็อยากให้ทุกท่านได้ upskill และ reskill ตามเหตุการณ์บ้านเมืองให้ทันครับ เพราะว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือสิ่งต่างๆ ก็จะทำให้บทบาทของครูทิศทางการสอนแม้กระทั่งการ เรียนการสอนที่โรงเรียนเอง หรือการเรียนการสอนทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป ดังนั้นก็อยากจะฝากทางหน่วยงานที่เป็นสถาบันผลิตครูครับให้ สร้างคุณครูให้ทันเท่าทันกับสังคม และก็ความต้องการของ ชุมชนของประเทศชาติครับ